สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับเซลมุกนะคะ วันนี้นะคะมุกอยู่ที่ประดับยนต์ค่ะวันนี้นะคะ มุกมาเอารถลูกค้าตัวนี้นะคะ เป็นตัว Cab 4 SDA นะคะ แต่กุญแจของเราเป็นกุญแจรีโมทค่ะหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักมาหามุกได้เลยค่ะ ไปค่ะวันนี้นะคะ มุกจะมาเอารถค่ะ ไปตกแต่งกันค่ะที่ร้านนะคะคันนี้นะคะ เปลี่ยนล้อแม็กค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าเปลี่ยนแล้วจะหล่อขนาดไหนนะคะ ไปค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่ร้านพี่ไข่แล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะคันนี้นะคะรถของลูกค้านะคะ ที่มุกจะเอามาเปลี่ยนล้อแม็กเดี๋ยวคันนี้จอดตรงนี้ก่อนนะคะรอให้ช่างแต่งก่อนนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวมุกจะพาไปชมล้อแม็กกันนะคะ ว่ามีลายแบบไหนบ้าง นี่เลยค่ะ ค่ะนี่นะคะก็เป็นลายล้อแม็กค่ะมีมากเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าสนใจลายไหนต้องการแบบไหน ทักมาสอบถามมุกได้เลยนะคะ ลายมีให้เลือกมากกว่า100ลายเลยค่ะ นี่เป็นไงกันบ้างคะสำหรับท่านใดที่สนใจจะออกรถกับมุกหรืออยากแต่งล้อแม็กสวยๆเท่ๆแบบนี้ ทักมาหามุกได้เลยนะคะ 0936568627 โทรมานะคะ ก็อยู่กันที่ร้านพี่ไข่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เจ้าของคนหล่อค่ะ
มาทำอะไรกัน
วันนี้นะคะมุกเอารถมาแต่งล้อแม็กใช่ค่ะ
อ๋อนี่เอารถคันนี้มาทำ
วันนี้นะคะมุกขอ
นี่เอารถคันนี้มาทำ
พวงมาลัยได้ไหมสวัสดีปีใหม่โอเคเลยค่ะ
ได้มาสวัสดีค่ะ
เอาของเองดีกว่าโอเค
ต้องเอง
<laughs> นี่ค่ะ ใครสนใจ
รถสีเดียวกับเสื้อเลย
เข้ากันเลยใครสนใจที่จะเปลี่ยนล้อแม็กแต่งล้อแม็กก็คือติดต่อพี่ไข่ได้เลยนะคะ
คันนี้จะแต่งยังไง
คันนี้
ใส่ล้อ18ยาง 50
ใช่ใช่ค่ะ ลูกค้ามีแบบมาให้เรียบร้อยแล้ว
คันนี้ใส่ล้อ18ยาง50แล้วเดี๋ยวเรามาดู EP 2กัน EP แรกมาดู standard ก่อน สวยมากเห็นไหมนี่ เดี๋ยวเรามาชม EP 2นะครับอีกประมาณไม่เกินตะวันตกดิน